เก็บเลยนะจ๊ะ ได้ลูกหนึ่ง สองลูก แพงเราก็ไม่มีฝรั่ง เนาะ ทำไงได้ มันเป็นกลไกแบบนั้น ทำไงไม่ว่าใครจะทำอะไร ก็ต้อง เดี๋ยวเพื่อนๆมาแบ่งไปกินด้วยกันนะคะ ลูกนี้ได้ยังไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ได้เลยจ้า เยอะจ้า ช่วงนี้มีเยอะมาก คนงานก็เก็บไปแล้วจ้า แดดดีจังค่ะวันนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มารับชมคลิป ขอบคุณที่ ทุกคนที่ชมคลิปจนจบ แพงเราก็ไม่มีฝรั่ง เนาะ ทำไงได้ มันเป็นกลไกแบบนั้น พอตกเครือมาก็คอหัก ก็เอาได้เท่าที่เราเอาได้อะจ้ะ พามาชมเฉยๆจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มารับชมคลิป ขอบคุณที่ ทุกคนที่ชมคลิปจนจบ คนงานก็เก็บไปแล้วจ้า อันนี้ก็ต้นกล้วยหอมทองปลูกรอบเลยจ้า รอบข้างใน เหมือนเราปลูก กั้นลมด้วยจ้ะ ออก จะพามาชมเฉยๆจ้า <laughs> ที่เขาเก็บมาเก็บในร่องจ้า ต้องอดทน สู้กันไปจ้า ต้องอดทน สู้กันไปจ้า มีน้อยก็แพง คนมาปลูกแย่ ลงทุนเยอะ แต่คนแพงเราก็ไม่มีฝรั่ง เนาะ ทำไงได้ มันเป็นกลไกแบบนั้น ลูกนี้ได้ยังไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ได้เลยจ้า มีน้อยก็แพง คนมาปลูกแย่ ลงทุนเยอะ แต่คน ต้นนี้ได้กี่ลูก อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้ อีกลูกหนึ่งยังไม่ได้จ้า อันนี้เราอยู่ร่องข้างนอกอดทน สู้กันไปจ้า อันนี้รอบนอกร่องสวน ข้างๆ มีน้อยก็แพง คนมาปลูกแย่ ลงทุนเยอะ แต่คน ลูกนี้ได้ยังไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ได้เลยจ้า ออก จะพามาชมเฉยๆจ้า <laughs> ที่เขาเก็บมาเก็บในร่องจ้า เดี๋ยวเพื่อนๆมาแบ่งไปกินด้วยกันนะคะ พามาชมเฉยๆจ้า เพราะมันเป็นพื้นที่โล่งพอลมมาก็แรง ดูจ้าหักหมดแล้วกล้วยหอม ช่วงนี้ไม่ได้เลยลมแรงพัด มีน้อยก็แพง คนมาปลูกแย่ ลงทุนเยอะ แต่คน สวัสดีค่ะ แพงเราก็ไม่มีฝรั่ง เนาะ ทำไงได้ มันเป็นกลไกแบบนั้น ร่องข้างในเราต้องใช้แพข้ามไปจ้า ออก จะพามาชมเฉยๆจ้า <laughs> ที่เขาเก็บมาเก็บในร่องจ้า พอลมมาแรงเห็นไหม ต้นกล้วยนี่ก็หักหมด พอตกเครือหน่อยก็คอหักขนาดค้ำไม้ยังไม่อยู่ ทำไงได้ ช่วงหน้า ออกก็ออกพร้อมกัน ราคาเลยตก ช่วงไม่มีก็ไม่มีราคาแพง โปร่งใส แดดจ้า เป็นไงบ้างคะ บรรยากาศสวนฝรั่ง วันนี้ท้องฟ้า ทำไงไม่ว่าใครจะทำอะไร ก็พอลมมาแรงเห็นไหม ต้นกล้วยนี่ก็หักหมด พอตกเครือหน่อยก็คอหักขนาดค้ำไม้ยังไม่อยู่ สวัสดีค่ะ มีน้อยก็แพง คนมาปลูกแย่ ลงทุนเยอะ แต่คนออก จะพามาชมเฉยๆจ้า <laughs> ที่เขาเก็บมาเก็บในร่องจ้า เป็นไงบ้างคะ บรรยากาศสวนฝรั่ง วันนี้ท้องฟ้า รับซื้อเนี่ยดีรับซื้อจากเราถูกแต่เขาก็ไปขายแพงเหมือนเดิม ผู้บริโภคก็เสียเปรียบ ช่วงนี้ฝรั่งออกเยอะ ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่จ้า ใครสนใจก็มาเหมานะจ๊ะ มีพอของมีเยอะก็ถูก พอมันเป็นพื้นที่โล่งพอลมมาก็แรง ดูจ้ะหักหมดแล้วกล้วยหอม ช่วงนี้ไม่ได้เลยลมแรงพัด เก็บเลยนะจ๊ะ ได้ลูกหนึ่งสองลูก ทำไงไม่ว่าใครจะทำอะไร ก็เยอะจ้าช่วงนี้มีเยอะมาก ร่องข้างในเราต้องใช้แพข้ามไปจ้า พอมันเป็นพื้นที่โล่งพอลมมาก็แรง ดูจ้ะหักหมดแล้วกล้วยหอม ช่วงนี้ไม่ได้เลยลมแรงพัด ทำไงได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่มารับชมคลิปขอบคุณที่ ทุกคนที่ชมคลิปจนจบ ทำไงไม่ว่าใครจะทำอะไร ก็ตรงนี้ก็ต้นกล้วยหอมทองปลูกรอบเลยจ้ารอบข้างใน เหมือนเราปลูก กั้นลมด้วยจ้ะ ทำไงไม่ว่าใครจะทำอะไร ก็ต้อง ช่วงหน้า ออกก็ออกพร้อมกัน ราคาเลยตก ช่วงไม่มีก็ไม่มีราคาแพง ร่องข้างในเราต้องใช้แพข้ามไปจ้า ออก จะพามาชมเฉยๆจ้า <laughs> ที่เขาเก็บมาเก็บในร่องจ้า คนงานก็เก็บไปแล้วจ้า ช่วงนี้ฝรั่งออกเยอะ ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่จ้า เดี๋ยวเพื่อนๆมาแบ่งไปกินด้วยกันนะคะ